เลือกตั้งซ่อมเขตแปดที่นครศรีธรรมราชร้อนแรงมากเลยนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นไปแล้วกล้าทำนั้นเนี่ยสวมมงกุฎที่เขตแปดนครศรีธรรมราชด้วยคะแนนที่นำโด่งม้วนเดียวจบ หลังจากนั้นคุณชินวรจากพรรคประชาธิปัตย์ก็มาพูดว่าทุกคะแนนนั้นมีราคา แต่ละพรรคแต่ละพรรคนั้นพรรคหนึ่งใช้ร้อยล้านอีกพรรคหนึ่งใช้เจ็ดสิบล้านบาท และล่าสุดคุณชวนหลีกภัยค่ะ ซึ่งทุ่มเทไปช่วยหาเสียงให้กับคุณชินวรบุญยเกียรติ คุณชวนออกมาส่งสารถึงพี่น้องนครศรีธรรมราช โดยเริ่มต้นที่การกล่าวขอบคุณ และพูดถึงเรื่องการเมืองได้อย่างที่แสบและขันมาก ในการเผยแพร่แนวทางความเชื่อที่ว่าประเทศรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริต ขอเป็นกำลังใจให้แก่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราช ที่ได้ยึดมั่นในศรัทธาต่อการปกครองระบอบนี้และการเมืองสุจริตเที่ยงธรรมตลอดไปคือความยั่งยืนของการเมืองไทย ซึ่งถ้าเรามองในระหว่างบรรทัดของข้อความหรือสารที่คุณชวนส่งไปถึงนครศรีธรรมราชทุกเขต คุณชวนกำลังจะพูดว่าการเมืองในนครศรีธรรมราชที่มันโดดเด่นขึ้นมาในเวลานี้คือการเมืองอันไม่สุจริต และคุณชวนกำลังจะย้ำว่าถ้าการเมืองไม่สุจริต ประเทศชาตินั้นไม่รุ่งเรืองแน่นอน แต่ถ้าเรามีการเมืองที่สุจริต ประเทศชาติเรารุ่งเรืองแน่นอน นี่คือระหว่างบรรทัดในสารของคุณชวนถึงชาวนครศรีธรรมราช